ผมไลฟ์นะครับแล้วก็มันมีปัญหาช่องนะครับ แล้วก็ช่องผมก็อย่างที่ทราบครับก็คือมันดันไม่ขึ้น เขาก็เลยไปแซว <laughs> นะพวกเราก็บ่นกันนะแล้วก็ พูด แซวกันว่าเอ้ยผมจะต้องแสดงต้องเนี่ยเอาทองไปขายแล้วนะเนี่ย <laughs> มันก็เอาคาบไปเล่นนะฮะ ก็ดีฮะให้มันทำคอนเทนต์ไปนะครับ นะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันมาคุยกันครับผมนะครับ เรื่องมันแซวพวกเราไม่ต้องไปกังวลครับนะฮะปล่อยให้มันทำไป จะไปกล่าวหาใส่ร้ายก็ปล่อยเขาไปนะครับเราไม่รับรู้นะครับ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดกับพวกนี้นะครับนะฮะ อ่ะ ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องสองคนนะครับเพราะตอนนี้ หัวหน้าใหญ่ก็เรียกว่าต้องรอชะตากรรม เมื่อกี้ผมก็ได้ไปฟัง แล้วก็ได้บันทึกหน้าจอนะครับของ นะครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณนะครับ พอดีว่าจะพูดเรื่อง มันมีบุคคลคนหนึ่ง น้องนาทีบอกว่า เป็นไปได้นะจับตาดูน่าจะ ถูกไล่ออกจากบ้าน <laughs> ผมก็เลยนะอ่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจผมก็เลยนะครับบันทึกหน้าจอไปเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับ36ท่านนะครับผมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับก็คงเอาไปเป็นประเด็นนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับนะไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะฮะ พวกเรา อันนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปกังวลใดๆนะฮะผมไม่ได้ซีเรียสใดๆนะครับ ในคนกลุ่มนั้นนะครับนะฮะ อ่ะ มายัง36ท่านนะครับ36ท่านนะพูดอะไรบ้างช่วงบ่ายนะครับวันนี้ก็ทดสอบช่องนะครับทดสอบช่องนะครับ นะฮะ เหตุเพราะว่า ผมไลฟ์เมื่อคืนแล้วก็เมื่อวานผมไลฟ์แล้วก็ มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดก็คือช่องหาย เขาเรียกอะไรนะ วิดีโอหายไม่ขึ้นเห็นท่านทนายนิทัศน์ท่านมาตอบผมว่าอาจารย์ มันไม่ขึ้น YouTube เลยนะแบบนี้ นะครับก็แสดงว่ามันหายไปผมก็เลยทดสอบในระบบนะครับเมื่อเช้านะครับ ก็เลยมาพูดว่า ทำยังไงดีเดี๋ยวทดสอบในสมมติฐานหลายเรื่อง นะครับว่าผมไปกดผิดกดอะไรไหมนะครับส่วนคนดูน้อยเนี่ย มันก็จะเป็นพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้วทุกคนรู้อาจารย์ก็รู้นะครับ แต่มันมีเรื่องไลฟ์ หาย ก็เลย มากังวลนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยพูดช่วงเช้าว่าต้อง ถ้าอย่างนี้ถ้าไม่มีคนดูสงสัย ต้องขายทองนะมันก็เอาไปเล่นว่า อาจารย์จะขายทองแดกนะครับ ทีนี้ก็เลย มาพูดเรื่องคนที่อาจารย์ลองไปดูวิธีการ ของคุณสุเทพแล้วก็มาพูดนิดนึงนะว่า ไม่เป็นไรผมก็ คงเป็นวิธีการของผมเพราะคุณสุเทพ เขาก็เป็นวิธีของคุณสุเทพคุณสุเทพสุดยอดนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็พูดไปอย่างนี้นะครับ แสดงว่าพวกมันมาแคปมาดูมาอะไรหมดนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่มาเพิ่มเนาะเพิ่มยอดนะครับ ก็คงไปแซะคุณสุเทพ <laughs> ว่าให้คุณสุเทพ มาดูอาจารย์หน่อยนะแบบนี้นะปั้นอาจารย์หน่อยมาดันอาจารย์หน่อยมันก็เลยเอาไปเล่นนะครับอ่ะนะครับไม่เป็นไรครับพวกเรา ก็ตรงไปตรงมานะครับนะฮะ อย่างน้อยก็เพิ่งรู้ว่าฝั่งนู้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรทำนะ <laughs> มันก็มีอะไรทำมันมาดูมันมาแคปพวกเรานะครับ นะฮะ มันคงเป็นประเด็นจะไปแซะคุณสุเทพแน่เลยนะครับ มันไม่เกี่ยวคุณสุเทพเลยนะครับไม่เกี่ยวคุณสุเทพนะครับ นะฮะ ทุกคนก็เลยอาจผมก็ไม่ได้ไปดูคำพูดคำอะไรของช่องเขานะ ครับ อาจหมายความว่าไอ้ แฉนี่นะฮะ นะครับ ถ้าผมผิดพลาดในช่องของผมที่ไม่มีคนดูเนี่ยมันเป็นเพราะ YouTube นะครับ แต่ช่องพวกคุณที่ไม่มีคนดูเนี่ย มันเป็นเพราะว่า คนติดตามคุณคือ FC ลุงพล นะครับดังนั้นจะบอกว่าคนไม่ติดตามคุณคือ FC ลุงพลไม่ดูคุณแล้วก็ FC ลุงพลไม่ดูอาจารย์เนี่ยก็คงเป็นไม่คงไม่ใช่นะครับนะฮะ ผมกำลังจะพูด2คนนี้พอดีนะช่วงนี้นะครับก็คือ1แหละครับ นะครับก็คือด่างนะครับ ด่างก็เป็นไปอย่างที่น้องนาทีพูดหมดครับ นะครับน้องนาทีพูดหมดเดี๋ยวมาเสริมนิดนึงว่า ผมเคยพูดถึง ด่างไปแล้วนะครับว่าคุณอยู่ในสถานะหลายอย่างคุณอยู่ในสถานะหลายอย่าง นะครับ เช่นคุณเป็นตัวแทนการค้าคุณเป็นตัวแทนการค้าเห็น น้องนาทีบอกว่า ทางบอสของดาวอังคารไม่พอใจ ผมก็คิดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าตัวแทนการค้าคือคนที่ต้องสร้างมิตร ตัวแทนการค้าต้องสร้างมิตร ต้องไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาท นะครับ เราจะต้องหาสมาชิกหาคนที่รักมากมายมากมาย แล้วค่อยนำสินค้าของเราเนี่ยไปนำเสนอ ไม่ใช่ว่าไปด่าไปว่าฟาดงวงฟาดงามีเรื่องกับคนนั้นคนนี้ มันอาจจะสร้างความเสียหายนะครับ เดี๋ยวมาพูดต่อนะครับขอบคุณมากนะครับเผอิญว่าเห็นประเด็นนี้พอดีนะ <laughs> เห็นประเด็นนี้พอดีนะครับ ไปเห็นอยู่ในกลุ่มนะครับมีคนส่งมานะครับก็เลยมาสอบถามนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ฝากทุกท่านนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรื่องอาจารย์นะครับใครจะไปพูดเสียหายอะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรามาอยู่ใน ธรรมชาติของเรามากกว่านะครับ ส่วนช่องของผมที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็มาจากการมา report นั่นแหละครับ แล้วก็มันก็จะเป็นปัญหาต่อมาคือคนไม่เห็นมันเลาะออกจาก FC ทั้งหมดนะครับสมาชิกทั้งหมดถูกเลาะออกนะครับหลายคนไม่เห็นผมบางคนก็ยังเห็นก็ เราก็พูดกันอยู่นะครับแบบนี้เนาะนะครับ เราเพิ่งรู้นะครับว่า คนพวกนั้นนะครับมันมาเกาะแกะพวกเราทุกคน มันมาเกาะแกะพวกเราทุกคนแล้วก็มันคงมีการนำเสนอมันคงมีคนของมันมาดูพวกเรามันคงเห็นประเด็นมันคงเอาไปพูดเตรียมประเด็นนะครับในเรื่องแบบนี้นะครับ ผมก็นะครับเรียนไปยัง FC พตทั้งหมดนะครับว่าไม่ต้องไปใส่ใจคนพวกนั้นนะครับ นะครับ สมมุติว่า <laughs> ประเด็นนี้มันกลายเป็น เรื่องดังขึ้นมา มันก็จะทำให้ FC พตอาจจะลืมว่า นึกว่าอาจารย์ไม่ไลฟ์อาจารย์หายไป เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับนะฮะ นะครับ โอเคนะครับ <laughs> นะ นะครับ มันอาจจะเป็นจุดพีคก็ได้นะครับเดี๋ยวผม หาคำอ่านก่อนนะครับ นะฮะขอบคุณมากครับ131ท่านนะครับผมนะฮะ นะครับ เดี๋ยว ทักทายนะครับสวัสดีครับคุณ ผมไม่รู้แหละนะครับ เรื่องนี้แหละครับผมต้องระวังนะครับบางทีมันจะ มารู้ว่าอาจารย์จะให้คนมาแรกๆนะครับอาจารย์จะมอบกุญแจให้ นะครับอาจจะ ถ้าฝั่งตรงข้ามเราอาจารย์เผลอไปตั้งมาแล้ว มารายงานช่องอาจารย์ต่อนะครับอันนี้ก็ผมก็เลย ต้องหาคนที่ ให้เป็นประจำแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมาอยู่กับพวกเราหมด นะฮะไม่เป็นไรนะไม่ต้องคิดมากนะขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับที่นะครับเป็นห่วงนะครับ ก่อนผมจะขึ้นมาเนี่ย ผมไปเห็น ในชุมชนของ นะครับนางฟ้าซาตาน นะครับเดี๋ยวก่อนนะผมจะลองดูนะผมก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น <laughs> นะนางฟ้าซาตานเขาพิมพ์แบบโมโหนะฮะ นางฟ้าซาตานเขาโมโห นะครับ ผมจะเห็นไหมเนี่ยนะครับ นางฟ้าซาตานเขาโมโหฝั่งโน้นนะครับที่มานี้กับลุงพลนะครับ ตอนนี้ต้อง save คุณอิสระอีกนิดนึงนะครับก็ นะเจอ มิจฉาชีพนะครับ ในตรงนี้คือ อีเตนะครับอีเตมิจฉาชีพนะครับก็กำลังเล่นคุณอิสระอยู่นะครับต้อง save คุณอิสระนะครับนี่นะฮะ บอสนาทีบอกว่า save อิสระพลังมด นะครับ ถ้าปะทำแบบนั้นจริงผมไม่โอเค กับปะประกาศอ้าวปะไหนอีกอะ ปะไหนอีกเนี่ย ปะไหนอีกครับไหนลองบอกสิครับปะไหน save คุณอิสระด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นปัญหาแล้วนะคุณอิสระนะครับ ถูกจอมวายร้ายกำลังเล่นอยู่นะครับ ป๋าค่ะอ๋อป๋าเหรอฮะ ป๋าช่างแม่งเหรอ ป๋าช่างเป็นอะไรอีกอะ ป๋าช่างเป็นอะไรอีกอะ ป๋าช่างต้องเคลียร์ตัวเองแล้วนะครับนะจะต้องเคลียร์ตัวเองนะฮะ พาตัวเองมาอยู่จุดสว่างได้แล้วป๋าครับนะอย่า ปล่อยให้คนเหล่านั้นเอาไปทำลายพวกเรานะครับ ถ้าป๋าปล่อยให้คนเหล่านั้นเอาไปทำลายพวกเราเนี่ยป๋าเองก็จะมีปัญหานะครับ นะฮะป๋านะ ป๋ากับผมไม่มีปัญหากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมีประเด็นเกี่ยวข้องกับเงินทองกับป๋าดังนั้นกรณีเรื่องนี้นะครับป๋าต้องเคลียร์ตัวเองนะครับนะฮะหรือป๋าจะเลือกข้างก็เลือกไปเลย นะป๋านะ ถ้ายังมีอาจารย์อยู่ในหัวใจนะครับก็ต้องเคลียร์ซะ อย่าให้ ป๋าเนี่ยไปเป็นประเด็นไปกระทบนั่นกระทบนี่นะครับนะฮะในที่สุดแล้ว ถ้าป๋าคิดว่าเป็นสิทธิ์ของป๋า ถ้าเหตุของป๋าทำให้ฝั่งลุงพลฝั่งเรามีปัญหาแสดงว่าป๋าก็ต้องรับผิดชอบ นะครับนะฮะก็ตรงๆนะป๋านะรีบเคลียร์เถอะป๋านะครับนะ รีบเคลียร์นะป๋านะ ครับ ก็พูดตรงๆเนาะไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะครับป๋านะครับถ้าตรงไปตรงมานะครับ อย่าไปให้คนฝั่งนู้นเขามีกำลังมากนักนะครับ นะฮะไม่ต้องไปซีเรียสไปซีเรียสอะไรนะครับเพราะป๋าก็ส่งเสียงมาหาผมแล้วเสียงตัวจริง ดังนั้นป๋าต้องเคลียร์นะครับอย่าให้มันเป็นประเด็นเนาะนะครับ อาจจะตัวปลอมหรือเปล่านั่นแหละครับดังนั้นป๋าต้องเคลียร์นะครับต้องเคลียร์ให้ไวนะ ตัวจริงผมก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับเพราะว่าผมก็มองในมุมของ การก่อประโยชน์ อย่าลืมนะครับว่า เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ป๋าจะทำ กิจกรรมผ่านคุณ อิสระ นิดอิสระนะครับดังนั้นนิดอิสระก็จะเป็นคนทำทุกอย่างแทนนะครับด้วยความรักความเมตตามีความ สื่อให้เห็นว่าเราอยู่ฝั่งลุงพล ดังนั้นการที่มีเงินมาสนับสนุนซื้อสินค้าแล้วก็ นำไปให้ FC พอตอนนี้มันก็ถือว่าดีในดีแล้วนะครับนะดังนั้น ต้องอย่าให้ นะครับคุณอิสระคุณนิด ต้องมีปัญหาต้องมีอะไรเลยเนาะ นะคุณป๋านะอ่ะ แตะมือนะป๋านะแตะมือ นะครับ เรายืนอยู่ในฝั่งที่ทุกคนมีจิตใจเป็นคุณธรรมเรายืนอยู่ในฝั่งคนที่มีคุณธรรมดีกว่านะป๋า นะครับ นะครับ save นะฮะหนูนิสละแล้วป๋า หนูนิสละแล้วก็ อ๋อเรียกครบแล้วใช่ไหม <laughs> ผมก็พยายามจะไปคิดชื่อคุณอิสระอีกที หนูนิดอิสระนะครับสู้ๆนะครับอาจารย์พิรชัชขอ save นะครับขอ save นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ในมุมมองของการทำสิ่งต่างๆคือทำแทนเนี่ย คนทำแทน นะครับถ้าเขาไม่เคารพไม่รักจริงไม่ทำแทนกันหรอกครับนะครับดังนั้นก็นะครับป๋าต้องเคลียร์ตัวเองนะครับอย่าให้ฝั่งนู้นนำไปทำลายพวกเราเลยนะครับป๋านะครับผมยังไว้ใจป๋านะครับแต่ทำให้ไวที่สุดนะครับนะฮะนะครับ นะ ส่วนเรื่องผมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับอาจารย์ไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะครับใคร จะเอาไปทำอะไรเพื่อเป็นประเด็นผมว่าอย่าเอาผมไปเล่นเลยครับคุณขายไม่ได้ <laughs> คุณขายอาจารย์ไม่ได้นะเอาอาจารย์ไปเล่นไปด่าไปว่าไม่มีคนต่อคอนเทนต์คุณหรอกครับคุณขายอาจารย์แดกไม่ได้หรอกครับ คุณอย่าขายอาจารย์แดกนะช่อง นะลาเต้นะครับ คำว่าลาเต้นะครับผมจำกรณีของทนายอุทัยนะครับว่า คนคนนี้อยู่ใต้หน้ากากไม่สามารถเอาผิดใครได้นะครับเพราะว่า เขากำลังมีปัญหาในการไม่เปิดเผยตัวเอง ท่านทนายอุทัยเลยยุเลย ด่ามันเสียหายก็ได้ ด่าพ่อล่อแม่มันก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะว่าอยากให้มันเนี่ยออกมาเพื่อปกป้องคนใต้หน้ากาก <laughs> มันจะเป็นปัญหาฮะ นะ พวกนี้เขาปกป้องคนอยู่ใต้หน้ากากดังนั้นคนอยู่ใต้หน้ากากไม่มีตัวตน นะดังนั้นถ้าคนอยู่ใต้หน้ากาก ไปเจอใครด่าเจ็บปวดรวดร้าวจนจะต้องไปฟ้องร้องหมิ่นประมาทใดๆ คุณก็จะต้องเสียสละตัวเองนะครับจะต้องแสดงตัวเปิดหน้ากากแล้วก็ให้เห็นตัวจริง แล้วก็ดำเนินคดีคนที่หมิ่นประมาทคนอยู่ใต้หน้ากาก เพราะว่า ลาเต้เนี่ยก็ไม่ใช่ชื่ออยู่แล้ว ไม่มีชื่ออยู่ใน ทะเบียนราษฎร์อยู่แล้ว นะครับคุณไม่ให้ใครรู้หน้า ดังนั้นใครด่าคนอยู่ใต้หน้ากากมันเป็นเหมือนด่าหมูด่าหมานี่แหละครับ นะเหมือนด่าหมาด่าแมวด่า อะไรเนี่ย คุณก็ไม่มีตัวตนอยู่ในโลกทำโลกสมมุติอยู่แล้วคุณสมมุติในสมมุติดังนั้นคุณจะไม่มีตัวตนคนด่าคุณก็ด่าได้ด่าอย่างแสบร้อนด่าอย่างสุดๆนะได้เลยนะครับ เพราะว่า ท่านทนายอุทัยบอกว่า เมื่อคนคนนี้เขา พยายามปกปิดตัวเองจากสังคมดังนั้น ตัวเขาเองไม่มีชื่อ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ ใครๆก็ได้ด่า คนอยู่ใต้หน้ากากไม่ต้องกลัวว่าเขาจะฟ้อง เพราะคนคนนี้ไม่มีตัวตนอยู่ในสารระบบ ของสังคมไทยนะครับ ดังนั้นเขาก็ปกป้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้รู้ว่าใครคืออยู่ใต้หน้ากาก คุณก็ไปฟ้องใครไม่ได้ มันก็ง่ายๆหลักการง่ายๆ จะให้ใครฟ้องแทนก็ไม่ได้ เพราะจะต้องบอกว่าฟ้องแทนใครใครชื่ออะไรอยู่ใต้หน้ากาก <laughs> จบนะฮะ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรน่าปวดหัวกับคนอยู่ใต้หน้ากากนะครับแล้วก็พูดดากบัง หน้าขาวด่าดักดังดักดำเนี่ย นะครับ มันก็เป็นไปตามท่านทนายนะผู้รู้กฎหมายเขาแนะนำนะครับด่ามันเสียหมูเสียหมาเสียหายไปเลยก็ไม่มีปัญหาใดๆครับเพราะคนคนนั้นเขาพยายามที่จะปกปิดตัวเองจนทุกวันนี้ มีอย่างเดียวคือถ้าคุณจะฟ้องใครคุณจะต้องไลฟ์สด สวัสดีค่ะฉันคือ ลาตายนะคะต่อไปฉันจะฟ้องคนนั้นคนนี้แล้วนะคะฉันขอจะแสดงตัวว่าฉันคือใคร นั้นคนจะด่าคุณถูกได้ไงเพราะว่าไม่มีใครรู้ชื่อคุณ ถูกต้องไหมครับใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ200ท่านนะครับ ตอนนี้ นะครับ ฝาก เรื่องที่มีคนไป นำผมกับ คุณสุเทพไปแซะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสใดๆนะครับ พวกมันเอาผมไปขายไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ตัวผมเองนะครับ คงเอาไปทำคอนเทนต์ไม่ได้นะคงไปเอาทำคอนเทนต์ไม่ได้นะครับสบายใจได้นะครับ กดให้แล้วนะคะขอบคุณมากครับคุณพิธรานะครับผมนะคุณทวีคุณแสงจันทร์